สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนูแตนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูแตนก็จะพามาชมเจ้าตัว Ford Everest อยู่ที่อยู่ด้านหลังหนูแตนเลยนะคะก่อนหน้านี้หนูแตนก็ทำการรีวิวในส่วนของตัว Ford Everest ที่แต่งมา แต่วันนี้เดี๋ยวแตนจะพามาชมในส่วนของตัวรถที่เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในรุ่นของตัว Everest Titanium Plus ตัว สี่คูณสอง อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่สีพิเศษที่แตนจะแนะนำเนี่ยเป็นสี เขาเรียก สี Deep Crystal Blue นั่นเองนะคะ ราคาจะเพิ่มเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้พิเศษยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวแตนจะพามาชมเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เลยที่ Ford ได้ออกมาพร้อมกับตัวตัวนี้จะเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะ กระจังหน้าของเรานะคะจะเป็นทรงแบบรังผึ้งนะคะ เพื่อให้ระบายร้อน ความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าพิเศษเลย ในส่วนของตัวด้านถัดมาเป็นฝากตรงฝากระโปรงนะคะ เป็น Ford Everest เป็นตัวอะคริลิกเพิ่มความสปอร์ตหรูหราให้กับตัวรถด้วยอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ค่ะในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ของตัวเจ้า Ford ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หก จุดเลยทีเดียวนะคะ มีความปลอดภัยมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญเลยตัวนี้จะมานี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นจะเป็นตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ ค่ะ ที่ใช้กับความเร็วที่ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรนะคะ เขาเขาจะทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บนหน้า กระจกด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถมากๆเลย แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เอเวอเรสต์ของเราจะมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ มียางสเปคที่ สองหกห้าทับ อาร์ ทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นยาง ขนาด ยี่สิบ เลย ค่ะ ในส่วนของกระจกตัวนี้นะคะ เขาก็จะมาแบบในขนาดใหญ่เลย มาพร้อมกับ ไฟไฟเลี้ยว เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเราด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังของรถเลยนะคะ พิเศษที่สุดเลยตัวนี้นะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบแฮนด์ฟรีนะคะ เขาจะทำการใช้งานก็ต่อเมื่อก็คือเรากุญแจอยู่ที่ตัวเราเนี่ย แล้วเราก็ใช้เท้าเตะเข้าไปแล้วก็ดึงกลับมาฝาท้ายของเราก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวแตนจะมาทำคลิปให้ดูอีกเป็น ระบบแต่ละระบบว่าใช้งานอย่างไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกล้องหลังที่ทำงานควบคู่กับตัวหน้าจอ หน้าจอ แปด นิ้วที่อยู่ตัวในรถนะคะ นอกจากมีกล้องแล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหลังของเราเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายความปลอดภัยให้กับ เราด้วยนะคะ ลูกค้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัว Ford Everest ของเรา ตัวนี้มีความปลอดภัยจริงๆแล้วระบบของเรามากเลย มีระบบมากมายเลยทีเดียวนะคะ แตนก็ยังพูดไม่หมด ก็ต้องเดี๋ยวแตนจะพามาดู ภายในอีก แล้วก็ระบบต่างๆอีกว่า Everest ตัวนี้ของเรามีระบบอะไรบ้าง ถ้าลูกค้าท่านใดที่ติดตาม Nootan อยู่ ก็จะสามารถเห็นคลิปบางคลิปที่ Nootan ได้ทำการรีวิวไปแล้ว อย่างเช่นระบบถอยจอดอัตโนมัติอะไร ระบบต่างๆที่แตนทำการรีวิวนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแตนก็จะมาทำการรีวิวให้ดูอีกเช่นเคย ยังไง Nootan ฝากกด กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ Nootan ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ Nootan ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ